สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับซูมไลออน หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้า สวยๆงามๆอย่างนี้เลยครับพี่น้องตู้แอร์ที่ทำให้เราสบายใจได้นะครับผม นี่ครับยนต์โฉมตู้แอร์หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้าซูมไลออน พร้อมๆกันเลยครับพี่น้องเพลาหน้าเป็นเพลาหน้าแบบคาราโลนั่นเองหรือเพลาหน้าแบบแกนตรงที่ใช้ในการบุกเบิกทำงานหนักได้อย่างสบายใจนะครับตัวนี้ไฟตาออกแบบมาสำหรับการส่องสว่างในยามค่ำคืนมีไฟสปอตไลท์ที่อยู่บนหลังคาช่วยในการส่องสว่างได้อีกนะครับผม ตัวนี้ห้องโดยสารก็กว้างขวางแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็ถือว่าสูงนะครับผมมิติตัวรถ ถือว่าไม่น้อยนะครับพี่น้องมิติตัวรถอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย นะครับผมสูงถึง สามพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมมิลลิเมตรนั่นเองนะครับพี่น้องเพลาหน้าก็เป็นชุดเพลาหน้าคาราโลที่ใช้ในท้องตลาดแทรกเตอร์หรือชุดในการทำงานหนักก็ต้อง ยกนิ้วให้กับคาราโลของเรานี่แหละครับพี่น้องนี่แหละครับเวทหน้าก็แถมนะครับผมนี่ครับกี่ก้อนนะครับนับดูนะครับเยอะแยะมากมายครับผม มาดูยนต์โฉมนะครับมีกรองอากาศนะครับหมุนวนด้านล่างแล้วก็กรองดักน้ำมันนะครับ ยางหน้าอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า ยี่สิบหก ยางหลังอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ สามสิบแปด นะครับพี่น้องโอ้โหใหญ่โต มากมายแล้วครับพี่น้อง ต้องบอกว่าตัวนี้นี่ออกแบบมาอย่างสวยงามนะครับนี่คือชุดกรองนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เรื่องของน้ำมันอ่า มันจะมีน้ำมัน ดีเซลที่ใช้ในการเติมด้านขวามือของเรานะครับ มายนโฉมรอบๆนะครับถังข้างบนเป็นถังช่วยในการระบาย ระบบไฮดรอลิกนะครับผมมีชุดต่อวาล์วไฮดรอลิกอยู่ทั้งหมด เอส ซี วี วาล์วทั้งหมดสามชุดนะครับเพื่อช่วยต่ออุปกรณ์นะครับกระบอกไฮดรอลิกยกได้ถึง ห้าพันแปดร้อยสิบ กิโลกรัมนะครับตีไปคร่าวๆว่า หกพัน นั่นแหละครับยกตัวรถได้สบายๆนะครับยก ยกล้อหลังลอยเลยครับตรงนี้สามารถระบบไฮดรอลิกตัวนี้กดหลังลอยแยกส่วน ชุดเกียร์ด้านล่างกับระบบไฮดรอลิกออกต่างหากซ่อมบำรุงรักษาง่ายนะครับเพียงแค่เปลี่ยนกระบอกหรือเปลี่ยนซีลเท่านั้นเองนะครับมีไฟสปอตไลท์ด้านหลังนะครับ แล้วก็ กระจกหลังสามารถเปิดได้นะครับพี่น้อง ครับเวทนี้ก็แถมนะครับผมเวทแถมนะครับผมเนี่ยครับชุดกรองอากาศข้างบนข้างล่างแล้วก็มีกองที่เป็นกองกระดาษที่อยู่ข้างในด้วยนะครับผมตัวนี้มีทั้งหมดสามชั้นนะครับเพื่อช่วยทำให้ เครื่องยนต์นี่สะอาดมากขึ้นนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์หกสูบ turbocharger นะครับผมตัวนี้ออกแบบมาสวยงามเดี๋ยวเข้าไปดูในเครื่องยนต์ของเราด้วยกันนะครับพี่น้อง ครับผมไปดูด้วยกันเลยนะครับผมจะเปิด ให้พี่น้องได้ดูพร้อมๆกันครับไฟตาโปรเจคเตอร์สวยงามสปอตไลท์ส่องยามค่ำคืนได้อย่างสบายใจอุ่นใจในการใช้รถซูมไลออนหนึ่งร้อยสามสิบแรงเดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันนะครับนี่มีระบบ air cooler ช่วยในการระบายความร้อนของไฮดรอลิกด้วยนะครับหกสูบนะครับพี่น้อง แล้วก็ turbocharger ก็มีแอร์มี oil cooler ช่วยในการระบายความร้อนได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์หกสูบปั๊มก็เป็นปั๊มที่ใช้ในท้องตลาดในรถแทรกเตอร์หรือรถใช้งานหนักชั้นนำเนี่ยใช้ปั๊มตัวนี้เลยครับพี่น้อง นี่ครับผม หกสูบนะครับ หกสูบสวยๆงามๆนะครับ พี ที โอ อยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบนะครับ ได้จนถึง หนึ่งพัน รอบนะครับผม ตัวนี้นี่ สวยๆอย่างนี้เลยครับพี่น้อง นี่ครับกรองนี่คือปั๊มนะครับนี่คือปั๊มลมด้วยนะครับที่ใช้ในการ อัดอากาศเข้าไปช่วยในเรื่องของระบบ turbocharger นะครับนี่คือปั๊มลมอัดอากาศเข้าไปนะครับนี่คือกรองดักน้ำแล้วก็กรองโซล่านะครับป้องกันเรื่องของฝุ่นแล้วก็น้ำมันที่มันไม่สะอาด ในการป้องกันเครื่องยนต์ของเราได้ดีขึ้นนะครับหกสูบปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มที่ใช้ในท้องตลาด ชั้นนำรถแทรกเตอร์ชั้นนำแล้วก็รถเครื่องมือหนักชั้นนำใช้ปั๊มยี่ห้อนี้ครับพี่น้อง ครับถ้าบอกพี่น้องก็รู้เลยแหละครับผม นี่ครับผมสวยงามครับ ครับผมนี่คือปั๊มนะครับปั๊ม turbocharger นะครับอัดอากาศเข้าไปช่วยในการดูแล ทำให้เครื่องยนต์ออกมาหนึ่งร้อยสามสิบแรงม้าได้อย่างเต็มที่นะครับนี่ดูช่วงล่างนะครับ สวยๆงามๆหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาท ในตู้แอร์หนึ่ง ร้อยสามสิบแรงถือว่า พิเศษจริงๆครับพี่น้องตรงนี้นี่ออกแบบมาให้พี่น้องได้สบายใจมีการปกป้อง ออชุดอุปกรณ์ช่วงล่างนะครับชุดเกียร์ทรงกำลังนะครับเกียร์ก็เป็นระบบเกียร์ แบตเตอรี่เกียร์นะครับผมมี ชิปในการช่วยในการแบบ การตกหล่มได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้นี่ diff lock นั่นเองนะครับ ครับผม เดี๋ยวไปดูรอบๆด้วยกันนะครับ นี่ oil cooler นะครับแล้วก็แผงแอร์นะครับผม มีแผงแอร์แผง oil cooler แล้วก็หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมขนาดใหญ่นะครับที่ใช้อยู่ในท้องตลาดตรงนี้ก็ถือว่าใหญ่โตนะครับกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับแยกออกจากซ้ายขวาได้อย่างอิสระนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ ตัวนี้นี่สวยงามครับพี่น้อง มีถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันนี่ อยู่ได้อย่างสบายๆแล้ว